Money Channel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคุยครบเครื่องเรื่องตลาดทุนกับก.ล.ต.นะครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กับการลงทุนของคุณผู้ชมทุกคนครับสัปดาห์ที่แล้วถ้ายังจำกันได้นะครับเรายังคุยค้างกันอยู่ในเรื่องของการตกแต่งงบการเงินแน่นอนนะครับว่าไม่ได้ลืมเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะไปพูดคุยกันต่อในประเด็นดังกล่าวแต่ในช่วงแรกของรายการครับเปิดโลกตลาดทุนนะครับจะพาทุกท่านไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการปรับลดอันดับ credit นะครับหลายคนคงจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นปรับลดอันดับ credit ของประเทศบ้างของบริษัทบ้างนะครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญเราจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของการปรับลดอันดับ credit ได้จากที่ไหนบ้างไปติดตามดูกันครับ credit rating นั้นเป็นข้อมูลที่บ่งบอกถึงระดับความสามารถในการชำระคืนหนี้หรือระดับความเสี่ยงด้าน credit นั่นเองโดยถ้าเป็นเชิงภาพรวมทั้งประเทศนั้นก็จะเป็นการจัดอันดับ credit ของประเทศส่วนในภาพที่เล็กลงมาก็จะเป็นการจัดอันดับในเชิงของการช่วยเป็นแนวทางตัดสินใจการลงทุนซึ่งก็จะเป็นพวก credit rating ของบริษัท credit rating ตราสารหนี้ credit rating กองทุนรวมสำหรับการจัดอันดับ credit ของประเทศนั้นก็เหมือนเป็นตัวบอกภาพรวมให้ผู้ลงทุนเกิดความเชื่อมั่นว่าประเทศนั้นๆน่าจะมีความน่าเชื่อถือหรือความน่าลงทุนมากน้อยแค่ไหนโดยจะพิจารณาได้จากปัจจัยอย่างเช่นเสถียรภาพทางการเมืองอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งถ้าประเทศถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือก็เปรียบเสมือนแรงกดดันที่จะมีต่อศักยภาพในการออกไประดมเงินในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาลเอกชนหรือแม้แต่รัฐวิสาหกิจหรือการที่ผู้ลงทุนต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในประเทศเราก็ตามนักลงทุนหลายๆท่านก็คงจะเกิดความสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นในสถานการณ์เศรษฐกิจและการเมืองที่เป็นแบบนี้เกิดมีข่าวการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือออกมาในฐานะนักลงทุนควรจะทำอย่างไรเราไปฟังคำแนะนำจากนักวิเคราะห์กันดีกว่าครับ
ถ้าเป็นหุ้นกู้ที่ออกในประเทศนะครับแล้วก็เป็นสกุลเงินบาทเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนแปลงอันดับ credit ของประเทศที่เรียกว่า sovereign credit นะฮะ อาจจะมีผลบ้างแต่ว่าไม่มากนะครับผมขออนุญาตเรียนอธิบายทำความเข้าใจอย่างนี้สักนิดหนึ่งก็คือว่า ในหุ้นกู้ที่ออกในประเทศเราเนี่ยที่ให้อันดับ credit ไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นการให้อันดับ credit ที่เปรียบเทียบกับอันดับ credit ของประเทศ นะครับโดยที่ทั่วๆไปเนี่ยอาจจะคิดได้ว่าอันดับ credit ของประเทศนะครับในสายตาของคนที่อยู่ในประเทศเนี่ยก็จะเป็น สาม เอ เสมอก็คือมีอันดับ credit สูงสุดนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เห็นหุ้นกู้ออกมาแล้วอยู่ในระดับ สาม บี หนึ่ง เอ สอง เอ เนี่ยนะครับอันนั้นก็คือเทียบกับ สาม เอ ที่เป็นของประเทศ ทีนี้พอของประเทศเนี่ยนะครับในสายตาชาวต่างชาติเขาไม่ได้เห็นเป็น สาม เอ เขาอาจจะเห็นเป็น สาม บี หนึ่ง เอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ใน สาม บี หนึ่ง เอ ที่ชาวต่างชาติเห็น คนที่อยู่ในประเทศจะเห็นเป็น สาม เอ ฟังดีๆนะฮะงั้นพอมีการปรับลดอันดับ credit ของประเทศลงไป ไอ้เจ้า สาม เอ ที่คนในประเทศเห็นก็ยังเห็นเป็น สาม เอ อยู่เหมือนเดิมแต่ในสายตาของคนต่างประเทศปุ๊บหุ้นกู้ที่เป็น สอง เอ หนึ่ง เอ จะเปลี่ยนความน่าเชื่อถือลงทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นนักลงทุนในประเทศนั้น ถ้าประเทศถูกปรับลดอันดับ credit คนที่เป็นนักลงทุนในประเทศอาจจะไม่จำเป็นจะต้องตกใจกัน ตอบสั้นๆโดยสรุปอีกครั้งก็คือว่าแม้ประเทศจะถูกปรับลดอันดับ credit ลงไป แต่หุ้นกู้ที่ออกในประเทศนั้นนักลงทุนไม่ต้องตกใจครับ ยังสามารถลงทุนแล้วก็มีความน่าเชื่อถือเหมือนกับครั้งที่ท่านซื้อในตอนนั้นได้ครับ เวลาเราพูดถึงอันดับ credit เนี่ยนะฮะเราก็จะคุ้นชินกับตัวอักษรภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ สาม เอ สอง เอ หนึ่ง เอ นะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษในมาตรฐานของ เอส แอนด์ พี เป็นคนใช้นะครับของสถาบันจัดอันดับ credit อื่นๆที่มีชื่อเสียงทัดเทียมกันอย่างเช่น Moody นะฮะก็จะมีตัวอักษรที่แปลกไปบ้างนะครับมี A ใหญ่ A เล็กนะครับมี B ใหญ่ B เล็กผสมกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็สามารถดูได้จากตารางเปรียบเทียบนะครับซึ่งเขาก็จะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่า Moody ให้สัญลักษณ์อย่างนี้ เอส แอนด์ พี ให้สัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งซึ่งในระดับที่เทียบเคียงกันได้อันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับคือตัวตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนั้นมากย่อมดีกว่าน้อยคือ สาม เอ ย่อมมีความน่าเชื่อถือมากกว่า สอง เอ สาม บี ย่อมมีความน่าเชื่อถือมากกว่า สอง บี แต่ A ย่อมดีกว่า B นะครับเพราะฉะนั้น A เดียวก็ดีกว่า สาม บี นั้นนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนอกเหนือจากตัวอักษรภาษาอังกฤษอาจจะมีเครื่องหมายบวกลบติดมานะครับการที่มีเครื่องหมายบวกลบติดมาแน่นอนครับบวกย่อมดีกว่าไม่มีเครื่องหมาย และไม่มีเครื่องหมายย่อมดีกว่าลบนั่นหมายความว่าใน A ด้วยกัน A ย่อมดีกว่า A ลบนะครับ A บวกย่อมดีกว่า A ความน่าเชื่อถือก็จะวิ่งกันไปตามลำดับที่ผมเรียนให้ทราบนะครับอันที่สามครับเรามักจะเห็นว่าสถาบันจัดอันดับ credit เนี่ยพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือแนวโน้ม นะครับแนวโน้มหรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า outlook ก็จะมีทั้งที่เป็น positive outlook เป็น negative outlook และบางครั้งเราอาจจะเห็นว่ามี outlook ที่เขียนว่าเป็น developing นะครับ ความหมายก็คือว่าสมมุติเห็นว่าเป็น A บวก แล้วก็เป็น negative outlook หมายความว่าณขณะนั้นความน่าเชื่อถือเขายังอยู่ในระดับ A บวกอยู่ แต่มีแนวโน้มที่อาจจะถูกปรับลดอันดับ credit จาก A บวกลงมาได้ ในอนาคตนะครับ ในอนาคตที่ว่านั้นโดยนิยามทั่วๆไปก็มักจะบอกว่าประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ถ้าเผื่อภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนั้น มีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วตรงกับที่ประมาณการไว้ เขาก็อาจจะถูกปรับอันดับลดลง นะครับ เมื่อกี้ผมติดไว้อีกตัวหนึ่งก็คืออาจจะมีคำว่า developing developing เนี่ยความหมายก็คือว่าณขณะนั้นมีข้อมูล แต่ข้อมูลนั้นยังชี้ไม่ชัดว่าน่าจะมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็น developing เนี่ยนักลงทุนก็ขอให้ทราบไว้ว่าอีกไม่นานนักนะครับ ก็จะมีการออกมาชี้ชัดๆว่าแนวโน้มที่ว่านั้นตกลงแล้วเป็น positive คือขาขึ้น หรือว่าเป็น negative คือขาลงกันแน่ developing นั้นเป็นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นครับ นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยนะครับที่จริงแล้วไม่ได้แปลว่าไม่มีความเสี่ยงนะครับ หลายครั้งเนี่ยเรามักจะได้ยินคนที่พูดกันบอกว่าลงทุนในตราสารหนี้นั้นไม่มีความเสี่ยงไม่ใช่นะครับ ลงทุนในตราสารหนี้ยังมีความเสี่ยง เพียงแต่ว่าความเสี่ยงนั้นมีหลากหลายประเภท ประเภทหนึ่งที่เรียกว่า credit risk ก็คือความเสี่ยงที่อาจจะได้รับการชำระคืน หรือว่าการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับไม่ตรงตามที่กำหนดเอาไว้ นี่เป็นความเสี่ยงประเภทหนึ่ง เราเรียกว่า credit risk นะฮะ สำหรับนักลงทุนที่มีความกังวลใจต่อความเสี่ยงค่อนข้างมาก ผมก็ขอเรียนแนะนำว่าควรจะเลือกลงทุนในหุ้นกู้ หรือว่าตราสารหนี้ที่มีอันดับ credit ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเวลาที่นักลงทุนพูดถึงเรื่องความเสี่ยงนั้น ไม่ได้แปลว่าถ้าท่านรับความเสี่ยงได้มาก ท่านจะได้รับผลตอบแทนมากเสมอไป แต่ท่านก็มีโอกาสสูญเสียมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อทำความเข้าใจในเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจกับตัวเองเสียก่อน ว่าตัวเองนั้นรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนนะครับ ข้อคิดเรื่องของความเสี่ยงกับผลตอบแทน ผมก็อยากจะฝากไว้อย่างนี้นะครับ ความเสี่ยงที่ว่าวันนี้ที่พูดถึงคือ credit risk อย่างไรก็ดีถ้าจะลงทุนในหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ ความเสี่ยงประเภทอื่นก็ยังมีอยู่นะครับ คงจะต้องทำความเข้าใจกันต่อไป
ถึงแม้ credit rating จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยทุ่นแรงอันสำคัญให้กับนักลงทุน เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์อย่างมีมาตรฐานมาแล้ว แต่ก็อย่าลืมครับว่าการจะใช้อันดับ credit ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนั้น นอกจากจะต้องเข้าใจความหมายของอันดับ credit แล้ว คุณจะต้องอ่านรายงานประกอบการให้อันดับ credit ดังกล่าวด้วย เพื่อให้เข้าใจความหมายและข้อจำกัดอย่างชัดเจน ดังนั้นเรายังคงจำเป็นต้องใช้การพิจารณาข้อมูล ร่วมกับวิจารณญาณของเราเอง คุณผู้ชมครับโลกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตลาดทุนก็เช่นกันนะครับมิหนำซ้ำตลาดทุนเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากที่สุดตลาดหนึ่งด้วย หากคุณผู้ชมนะครับต้องการเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จคงจะต้องปรับตัวเองให้เป็นคนที่ไวนะครับรับรู้ข่าวสารได้อย่างทันท่วงที เว็บไซต์ที่เราแนะนำมาอย่างต่อเนื่องก็คือเว็บไซต์ของ กอ ลอ ตอครับ เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หมั่นคลิกเข้าไปบ่อยๆนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารให้ไม่ตกเทรนด์ครับนี่จะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการเป็นนักลงทุนที่มีคุณภาพต่อไปช่วงนี้พักกันสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าอย่างที่เราทิ้งท้ายกันมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่าจะมีการตามกันต่อในเรื่องของการตกแต่งงบการเงินจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ